Oh yeah เธอไม่ชอบผู้ชายดีๆมึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack เลย Do you wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิ้นทำยังผิดแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเร็วๆบอกกูดีกันไปกูไม่ bad กูไม่เป็นเทรน God damn เพลงนี้กูให้มึงเต็มเพลงคุยพอมึงตายเหี้ยเนี่ยกูเลวพอยังอะคุย yeah yeah yeah
มาดิสัตว์มาดิมาดิ
ปล่อยปล่อย
คุย กูไม่บอกว่ารักกูให้เลยฟักกูเป็นเห็นพอยังอะ
เขาแค่คือบนดอยเมากัญชาเมาไฟลอย
มาดิสัตว์
มาเพราะเป็นแสนต้องมากูไม่
เอ้ยถ้า
ส่วนเลยดิ
เขามาเปิด
ไอ้เหี้ยสองตัวเองเราเป็น10
เฮ้ยเพื่อนโดนแล้วเนี่ยไปดิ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 เร็ว
ตบเด็กวัดแย่งปิ่นโตพอพี่ทำแบบนี้แล้วมันดู bad พอยังถ้าชอบความแบบ bad แล้วนี่ bad พอยัง I don't wanna sad I don't wanna man รอแป๊บนึงนะพอดีแม่โทรตามคิดยิงช้าใช้ all the way กินข้าวราดแกงกูไม่เพย์เยี่ยวลงทะเลเอาเนื้อใส่จานคนกินเจสาวมากูเย่เย่เย่ fuck the girl no condom กินด้วยมือ no ช้อนส้อมเยี่ยวสีม่วง is common ชอบจิบน้ำใบกระท่อมขโมยทองชอบวิ่งลาววิ่งบนทางยาว วิ่งโคตรไววิ่งโคตรไกลพอพี่เติมมา ขับรถแข่งเด็กแว้นบนกระบะกูแดนโดนค่าปรับเป็นแสนแต่ว่าผมไม่แบงเมาเมื่อคืนกูแฮง AFK ในแรงในห้องเรียนกูแบงใครก็รู้กูแบง
ชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack เลย Do you wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิ้นทำยังผิดแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเร็วๆบอกกูดีกันไป
ไปลงดีลงดีไอ้เหี้ยลงเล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 ยตรงนี้แหละ
เดี๋ยวล็อกรถด้วยล็อกป่าวว่าไม่ล็อกเลย
มันด้านหลังด้านหลัง มึงไปไหนมึงอะ
วิ่งผิดทาง
<coughs> ไม่ต้องวิ่งเชื่อกูกระโดดเอากูจะเอาไปไฮไลท์
อะไร
เฮ้ย
มันเข้าทาง เดี๋ยวมึงไม่เข้าข้างหลังอะมึงมาเข้าอะไรตรงนี้
มันตายหมดเลย
เฮ้ยมันอยู่ข้างๆ
อะไรผมได้ไงอะเอา ปล่อย
ไม่ผมไม่ได้ใส่
ไปปะกูเปิดคลิปแล้วปะ
ขึ้นได้ไหม
อย่าเพิ่งใจเย็น
มาดิสัตว์มาดิมาดิ
ปล่อยปล่อย มาดิไอ้สัตว์ มึงนำรุ่นพี่เหรอ เฮ้ยโทษโทษโทษ เอาไปสนามเองเลย
เพลงที่เกิดกับสิ่งที่เกิดจากกูจริงๆ
มีแค่นี้เหรอวะเยอะมาก
มึงเห็นเพลงที่กูร้องทุกวันไหมไอ้หยอก
เฮ้ย
เฮ้ยถ้า
เลยดิไอ้เหี้ยสองตัวเองเราเป็นสิบ
เฮ้ยเพื่อนโดนแล้วเนี่ยไปดิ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 เร็ว
มาดิสัตว์มาดิ
ไม่ได้โคตรลิ้นทำยังผิดแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเร็วๆบอกกูดีกันไปกูไม่แบดกูไม่เป็นเทรนด์ goddamn
เอาไอ้มวยโรงเรียนปัญญาอ่อน
หนีดิโอ้
ไอ้ลี่ตายแล้ว
เฮ้ยเนี่ยตัวนึงอ่ะลงเอาดิ
ตัดไอ้เพื่อนดิ
คุยแล้วมึงคุยเลยไอ้สัตว์
พอพอเฮ้ยพอ
เขาแค่คือบนดอยเมากัญชาเมาไฟลอย smoking มา popping
เฮ้ยพอพอถอยถอยถอย
ขึ้นมาเทคโนขึ้นมาเพื่อน
sipping lean ทำกูเซ LSD every day จอดรถความหน้าคอนโดตบเด็กวัดแย่งเป็น
เราตัดแล้วให้เพื่อนไปลงเพื่อนลง ทีละคนพอ
I don't wanna sad
เฮ้ยมึงฝากมั่วจังอ่ะ
แป๊บนึงนะพอดีแม่โทรตามคิดยิงใช้ all the way กินข้าวราดแกงกูไม่เพย์เยี่ยวลงทะเลเอาเนื้อใส่จาน
เฮ้ยพอเราพอกันเข้าโรงเรียนเลย
เอาไงอ่ะ เอายังไง
อ่ะหมัดพร้อมนะ
ใส่ชุดช็อปกันวะ
หมัดพร้อมนะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แป๊บนึงนะ
ได้ขอเวลาก่อนขอใกล้
มันอยู่หน้าโรงเรียนปะขึ้นมาขึ้นมาเอาฉลามขึ้นมาให้หมด อย่าพึ่ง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  อย่าพึ่ง ฟังนะในวอฟังนะ เข้าให้หมดเข้าเลย
AFK ในแรง ในห้องเรียนกูแบงใครก็รู้กู
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack Do you wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิ้นทำยังผิดแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเร็วๆบอกกูดีกันไปกูไม่ bad กูไม่เป็นเทรนด์ Goddamn เพลงนี้กูให้มึงเต็มเพลงคุยพวกมึงตายเหี้ยเนี่ยกูเลวพอยังอะคุย yeah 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 กูเลวพอยังอะคุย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  กูไม่บอกว่ารั กูให้เลยฟ้ากูเป็นเห็นพออย่าง
ว่าฉันไม่ดีแต่เธอเองก็ไม่ใช่นางฟ้าและฉันไม่ใช่เจ้าชายรูปงามที่นั่งคอยเธอบนหลังมาเคยดีเมื่อก่อนแต่ตอนนั้นเธอมองไม่เห็นงั้นกูจะเลวให้ดูพ่อแม่มึงกูจะด่าไม่เว้นกูต้องโดดยาสักทีมึงจะได้ละกูแบบปีบไม่เคยคิดจะทำไม่ดีแต่มึงบีบให้เป็นแบบนี้กูจะตบหน้ามึงแล้วเอาคุยให้อมกูจะเย็ดหน้ามึงจนกว่ามึงจะร้องไห้โฮ
เป็นคนดียังผิด เอ้ยแดกโปเมตาซีนสโมกกันชลีมีเทซียำลงกับนิโคติน ตากูแดง เหมือนกับอีเทจี เธอชอบคนเลวกูแม่งคนเฟลไม่เป็นแมงลาดคนดี เธอนี้ห่างกูนี้ห่างสโมกวีดเมา
อุ้มเพื่อนให้หมดอุ้มเพื่อนให้หมด อุ้มเพื่อนให้หมด อุ้มเพื่อนให้หมด ไอ้เหี้ยหมัดเนี่ยบ้าแม่งหมัดชอบเข้ามั่วเว้ย อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน เป็นไงแผนกูไอ้สัตว์
ตายไปดิพวกกระจอก
พี่ปื้มพี่ปื้ม อันนี้นะอันนี้นะ
เอากูค้างว่ะกูค้างว่ะแป๊บนึง
ไม่เสียเลือดเลยทำไงดี
เป็นไงแผนกูไอ้เหี้ย
ฮะ ได้ยิน
เอ้ยกำลังอย่าเพิ่งไปดิ
ไปไหนอ่ะไปกับหลังโรงเรียนหนู
ไม่ก็พาเพื่อนไปโรงพยาบาลให้หมดพาเพื่อนไปโรงพยาบาลให้หมด รถฉลามไปคันฉลามไอ้หมัดไปคันหมัดอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนเลย เป็นไงอะแผนกูไอ้เหี้ย
เขาเสียงน้อยเลยนะเว้ย
เก็บไป2เองอ่ะ
เราเสียน้อยอยู่
ได้4ตัว ถ้าปากหลามเข้ามันต้อง
ผมได้3-4ตัวแม่งปากฉลามเข้ามั่วกันอ่ะ
เออ
ผมได้2ตัวเอง
เราไม่ได้แตกหมด
ปากฉลามมีใครตายปะคนเล่นปากฉลามอ่ะ
ผมไม่ตายแต่ผมอยู่หลังพี่นะผมไม่ตาย ผมอยู่หลัง
ไม่มีใครตายเลย
เก็บไปอย่างเยอะ
ว่า
เมื่อกี้ผมเก็บไปอย่างเยอะผมใช้สนับ
ใช่เห็นแล้วโย
เห็นปากหลามเข้าคนหนึ่ง
ไปรถหาย
เมื่อกี้ผมตัดให้เพื่อนโคตรสวยอะแบบตัดทีแล้วมันตายเลย
ไปเอารถแนวเรียนก็ได้ไป เฮ้ยเร็วเดี๋ยวสารพัดจะมาตีแล้ว
บอกแล้ว
เดี๋ยวสารพัดจะมาตีสารพัดจะมาตีไป
เกือบตายโดนแทงไปจึกนึง โดนแค่ต่อยแบบนิดเดียวอ่ะ
บอกแล้วสนับ
อีกหมัดเดียวน่าจะเป๋ได้นะผมเนี่ย
ผมมาตายเลยเนี่ย ผมไม่เมื่อกี้คือตอนแรกอะโคตรแหลกอะ คือตอนแรกผมลงจากรถนะเว้ยแบบโคตรแหลกอะแล้วผมอยู่ดีขึ้นรถไปให้ใหม่เองเว้ยแล้วผมก็ลงมาแล้วก็ไปช่วย
เอาแม่งดิ
ตำรวจเหรอ
เอาเหรอ
ได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อย่าขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ ขึ้นรถมา
ไป
ทางโรงเรียนอะไร
ขึ้นมาพี่
ด่วน
ขึ้นมา
สารพัดจะมาสารพัดมาจะด่วนเลยขึ้นรถไม่ต้องอยู่บนรถไม่ต้องอยู่บนรถขึ้นรถเลย
ฮัลโหลเมื่อกี้
ฮัลโหลโอ้ยผู้หญิงเฮ้ยไม่อุ้มเพื่อนไม่อุ้มเพื่อนหรอ ฮัลโหลมาอุ้มเพื่อนดิ
อุ้มเพื่อนดิเร็วๆมาแล้วเนี่ยเทคโนอ่ะรีบอุ้มดิ
เร็ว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 
มาแล้ว
ขึ้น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 
F
ขึ้นให้หมดขึ้น
ไปดิไป
ไปแล้วจ้า
ไป
เก่งไป
เจอกันจ้า
แล้วไงใครแพ้มือที่สามก็กากเสมออ่ะ
ก็โหบอกแล้วผมเล่นสนามอ่ะโคตรโหด
เลย
แล้วไอ้หมัดอ่ะหมัดอยู่ไหนกันอ่ะโรงพยาบาลแล้วเหรอ
หมัดมันไปข้างหลังไม่เห็นหรอ
ผมมาหมัด
คล้ายๆเขาปั่นจักรยานอะไรนั่น
ไม่ในวอน้อยจังอ่ะ
ส่วนมากไม่มีตังค์ซื้อบอลเฮ้ยตกรถ
ใช่
เพื่อนตกรถเพื่อนตกรถเพื่อนไอ้เหี้ย
ตายตาย
โคตรโง่อ่ะเหี้ยมันทำไงตกรถมา
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวค่อยหารถมารับก็ได้ไป
ไม่ไปรับก่อนอุ้มศพทุกคนปะ
ผมอุ้มอยู่อ่ะ
อุ้มอยู่อุ้มอยู่
อุ้มหมดเลย
มันทำไงตกรถไว้เหี้ย
อุ้มพี่
มันบั๊กมันบั๊ก
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack Do you wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิ้นทำยังผิด